สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ FC นะฮะ 1.5 เทอร์โบนะฮะ จัดโปรโมชั่น downpipe เดิม turn downpipe ซิ่งฟรีนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งไปแล้วนะฮะ นี่ downpipe ซิ่งแบบตัวมีกระปุกดักอากาศนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มแรงม้านะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ก็มีอัปเกรดใส่พักกลางสูตรออโต้ซิ่งเทอร์โบเดิมนะครับ คันนี้ยังไม่ map เราก็มีหม้อพักสูตรอยู่นะครับ นี่พักกลางซิ่งของเรานะครับ ต่อด้วย ท่อท้ายนะครับ ท่อท้ายตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับ304ออกกลางนะครับ พร้อม diff คาร์บอน diff 6,500ท่อสแตนเลสนะครับ8,500พักกลางซิ่ง2,900นะครับ แล้วก็ downpipe แลก turn กันฟรี สนใจยังไงนะฮะ โปรโมชั่นนี้มาที่อาร์ทอซิ่งได้เลย FC FK FB FD downpipe เดิม turn header ซิ่งขอบคุณครับ